โอ้ยยาย ผัวค่อยหัน สรรหาแต่ยามาปลูกผมได้เดี๋ยวนี้หัน
โอ้ยมันก็สิหามาปลูกหั่นล่ะเบิ่งหัวมันแหน่
เออ
ว่าสิล้านละหั่น
อันซื้อมาค่อยก็บ่ว่าดอกยายถ้ามันได้ผลหนนะอันนี้เนี่ยซื้อมาแล้วเสียงานเสียคำทิ่มซื่อๆเว้ย
โอ้ยผมมันก็บ่มีแล้วเนาะเห็นว่าก็ได้นับมือเด้อบางไปบางไปเอิ้งก็จะดึงของเขาออกเลยแม่
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ไผสิไปดึงของมันอยู่หั่นมันล่นเอง
เอออันบ่เรื่องปลูกผมหั่นกูได้ยินเขาว่าอยู่เด้
เออว่าจังไดยาย
เห็นเขาว่าหั่นใส่สูตรโบราณตัว
เออ
เพราะว่าเอาหัวผัวมึงหั่นเอามาห่มมึงหั่น
เออ เอาห่มแนวใดเนาะบาดนี่
เอาก็ว่าหัวผัวมึงหั่นยัดเข้ามาในศีลมึงหั่นแหม
ว้า มุดเข้าไปในสิ้นวะติ
เพิ่นว่าอั่นเอามาห่มอบว่าซั่น
มุดดนปานไหนบัดนี้เนี่ย
ห่วย ว่าเบิดคืนพู้นแหล้วจนหลับป๊าพู้นแหล้ว
โอ้
บาดนี้เห็นให้เฮ็ดซุมื้อซุมื้อเดะ
เออ
เอาจนกว่ามันสิโป่งพู้นล่ะ
โอ้ เอาหัวผัวมาห่มวะติ
อือ
โอ้ย ค่อยว่ามันบ่แม่นดอกยาย
ผู้ใดเฮ็ดพวกก็เกิดเบิดเขาเว้าหั่นน่ะ
คันว่ามันแม่นอีหลีหั่นลิ้นเราก็สิบ่ป้องปะโทละบ่
ว้า โอ้ยห่ามึงเอ้ย